สวัสดีจ้า เจ้ฟ้ามุกดามาแล้ว จากใจแน่ๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เจฟ้าสิมาแกงผักหวานจ้ะพี่น้องจ้า เจฟ้าสิมาแกงผักหวานนะคะเนาะ ตอนนี้เจฟ้าก็เอาน้ำลงหม้อเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ลืมเขาไปเอาช้อนมานะคะ เอาตะหลิวเอาจองมาเลย เอาเข้าไปแล้วก็ลืมนะคะ อ่ะ ตอนแรกเจฟ้าจะเอาน้ำข้าวเบื่อลงสตะกอนนะคะพี่น้องเนาะ นะคะ เอาข้าวเบื่อลงเครื่องปั่นลูกสาวซื้อมาให้แม่ก็กำลังได้ทดลองค่ะพี่น้องจ้า เครื่องปั่นลูกสาวซื้อมาให้นะคะ โอเคโอเค แล้วก็จะเอาน้ำปลาแดกปลาร้าลงไปจ้ะพี่น้อง เอาน้ำปลาแดกปลาร้าลงไปค่ะ แกงใส่ไข่มดนะคะมื้อนี้เจ๊ฟ้าสิแกงใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องจ๋า นี่ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือด้วย ใส่มะเขือเขือ โอ้ยมะเขือเน่าอันนี้ มันบ่แม่นเน่าเน่าดอกค่ะ มันบ่งามใจบ่งาม เดี๋ยวนะงามอยู่ป่าโลเจฟ้าหั่นลงไปงามอยู่ แต่อีกฝั่งหนึ่งบ่งามเจฟ้าบ่เอา <laughs> เพราะว่ามะเขือเจฟ้ามีเยอะนะคะพี่น้องค่ะ ใส่เพื่อว่าหยังมะเขือนี่คือใส่เพื่อความนัวได้พี่น้องนะคะ ความนัวความเปรี้ยวนะคะ ของผักแกงเข้าไปมันก็สิกลมกล่อมใส่กันกับผักหวานนะคะ พี่น้องนะคะ ก็จะใส่ไปให้มันเยอะๆไปเลยนะคะ เมนูแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องจ๋า ส้มมะเขือค่ะ คือจะเน้นส้มมะเขือนะคะ นี่นะคะ ที่เจฟ้าเตรียมไว้นะคะ อันนี้คือผักติ๋วผักติ๋วย่ำนี่หายากจะอึดแน่ถ้าฟังทางภาษาอีสานบ้านเฮาจะบอกว่าอึดนะคะ นี่ก็ได้เพราะซ้ำนี่แต่อาศัยส้มมะเขือใส่นะคะเจฟ้าก็จะมีหอมผักหอมบัวต้นบัวนะคะผักบัวนี่แหละบัวนะคะเฮาบ่ใส่หัวก็ได้ เพราะว่าเฮามีใบผักบัวอยู่นะคะ อันนี้ก็คือใบผักหวานที่เจฟ้าเก็บมานะคะผักหวาน อันนี้ก็คือผักหวานนะคะผักหวานเนาะค่ะเนาะ และก็นี่คือเมนูเด็ดที่เจ๊ฟ้าไปแย่มานะคะ ไปแย่มาขั้นตอนเจ๊ฟ้าไปแย่เจ๊ฟ้าก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่เจ๊ฟ้าบ่ได้เอาคลิปแกงต่อไปนะคะ ต่อกันนะคะเฮ็ดเป็นคนละคลิปนะคะ ตอนนี้ให้เจ๊ฟ้าแกงเด้อเจ๊ฟ้าสิเอาฝาหม้อปิดไว้สักก่อนให้มันฟดบอกๆจังมาติดตามค่ะ ฟ้าเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจ้ะพี่น้องเว้าทะได้แห้งม่วนไปเมื่อหนาจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้นะคะพอดีลูกสาวน่ะซื้อที่ปั่นนะคะ ปั่นบักพริกปั่นข้าวเบื่อปั่นอีหยังนี่แหละมาให้แม่นะคะ แต่แม่ก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสรีวิวสักครั้งหนึ่งวันนี้ขอโอกาสรีวิวเบิ่งก่อน อันนี้เป็นแบบใช้มือหมุนใส่มือหมุนเอานะคะ มือดึงเอานะคะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะคะเนาะเพราะว่ายังบ่เคยลองคือกันนะคะนี่ เดี๋ยวนะ เจ๊ฟ้าก็บ่เคยลองนะคะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้เอง เดี๋ยวนะเอาอันนี้มาตั้งออก <laughs> เพิ่นซื้อมาให้ค่ะ ลูกสาวซื้อมาให้นะคะ ลูกสาวซื้อมาให้ค่ะ ก็คือ เอามาปั่นพริกปั่นหยังนะคะเจ๊ฟ้าก็เลยเอามาปั่นลองเบิ่งโอเคอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าลูกสาวซื้อมาให้แม่นะคะ เจ๊ฟ้าก็เลยมาปั่นบักพริกเบิ่งนะคะ ว่ามันจะเป็นจังได มันเป็นแบบเสือกดึง <laughs> นี่ค่ะ โอ้มันก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้องนี่โอเคอยู่ค่ะนี่ ละเอียดอยู่ค่ะพี่น้อง ละเอียดอยู่ได้ค่ะ อันนี้เจ๊ฟ้าปั้นบักพริกนะคะ ปั้นบักพริกกับข้าวเหนียวใส่กันข้าวที่เข้ามานะคะ จะแกงผักหวานค่ะ จะเทสเมนูแกงผักหวานค่ะพี่น้อง ก็เลยมาสาธิตว่ามันทำได้ไหมนี่เจ๊ฟ้าบอกเอาละเอียดเข้าไปไหนนะคะพี่น้อง นี่ก็เปิดดูค่ะทีนี้ ก็นี่ไงคะ <coughs> โอ้ยจามบักพริกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือของลูกสาวนะคะ ให้กับคุณแม่มา <coughs> แต่แม่สมัครบักพริกเลยค่ะ คุณแม่สมัครบักพริกแล้ว เดี๋ยวเจ๊ฟ้าเอาลงอีกก่อนเขาที่เจ๊ฟ้าแช่ไว้นะคะ มันไม่หมดนะคะเนาะเจ๊ฟ้าสิแกงผักหวานนะคะ แกงผักหวาน อยู่บ้านเจ๊ฟ้าแกงผักหวานนะคะ ใส่ไข่มดแดงก็จะใส่ข้าวเบื่อไปด้วยนะคะ ใส่ข้าวเบื่อไปด้วย นี่โอ้ยขอบคุณมากๆเลยลูกสาวน่ารักมากเลย ซื้อให้แม่ตั้งนานละแต่แม่ยังไม่มีโอกาสรีวิวนะคะ นี่โอเคค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวไปแกงผักหวานค่ะ ค่ะตอนนี้เนาะค่ะเนาะหม้อฟดบอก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 ล่มค่ะมือนี้ล่มเลยค่ะ14 กุมภานะคะ หนาวค่ะพี่น้องจ๋าล่มนะตอนนี้นะคะรู้สึกว่านะคะมะเขือกะไก่จะเปื่อยละละนะคะมะเขือไก่จะเปื่อยละละนะคะ เห็นไหมคะนี่ตอนมะเขือเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเจ๊ฟ้าจะให้มันเปื่อยออกไปอีกสักก้อนนะคะ เห็นไหมเนี่ยพอดีแล้วนี่ ขนาดนี้ก็คือ
อันนี้คือบ่หั่น
พอดีแล้วนะคะ นี่นะคะ
มัน ยังเป็นก้อนอยู่
นี่เอามาฟังท่านนี่ย่ายยามาทางนี้ลูกบ่ได้แล้วนางถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ นี่แม่เพิ่นเอาไข่มดแดงมาให้เพราะว่ามื้อนี้เจ๊ฟ้าก็ไปแย่ไข่มดแดงนะคะ ก็พอดีแล้วแหละนี่ พอดีแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าชิมก่อนนะคะ จะได้เอาไข่มดแดงลงนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องจ๊ะ นี่นะคะ เจ๊ฟ้าใส่แป้งนัวลงไปก่อนเด้อค่ะนัวน้อยนัวมากนัวแล้วแต่ว่าจะใส่นัวเท่าไหร่ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ
ใส่เสะ
นะคะ ก็เลือกเอา อะไรเนี่ยคือเป็นไข่นั่นนี่
ทั้งมันบ่ทันได้เป็น
ต้องอันนี้กองสักคนโมเมนต์วะเนี่ย
หนอน มันยังเป็นแผ่น มันหลายก็บ่ใส่เบิด
เอาไปไว้ก็ได้ แบ่งไว้ก็ได้นี่จะใส่ตัวนี้ก็พอละ ยายเอาแม่เอาอันนั้นมาให้ไข่มดแดงมาให้ แกงไปวัด อันนี้จะไว้แกงไปวัดค่ะ ใส่ไปวัดนะคะ อันนี้ก็ไปเอาไปป่ะตัวนี้ หรือว่าเอาไว้มันเนี่ย ก็อยากให้เอาตัวนี้มาใส่เดี๋ยวเจ๊ฟ้าเอาน้ำออกสักก่อนนะคะเนาะ พอเสียนะก็เอาตัวนี้แบ่งเอาตัวนี้ไปก่อนเอาตัวนี้ไปแกงเพราะว่ามัน อันนั้น แบ่งไข่มดแดงกันพี่น้อง อันนี้บ่ฮั่นจะเป็นไข่คักค่ะนะคะเนาะ เอาไปน้ำอันนี้ ห้าง มัน ลมแห้งค่ะห้างมันโยดลงมา นี่ค่ะเจ๊ฟ้าก็จะแกงแล้วได้ค่ะที่นี่เนาะค่ะเนาะ เอาไข่มดแดงลง เอาผักหวานลงก่อน นะคะ ลงไปเลยนะคะ นี่ผักหวานก็ลงไปใส่ผักหวานผักติ๋วผักบัวผักอีหยังใส่ลงไปเรียบร้อยนะคะ เอาไข่มดแดงลงบัดทีนี้ค่ะ ไข่มดแดงลงค่ะพี่น้อง เอาไข่มดแดงลง จุ๊บ ถ้วยอันนี้นะเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นถ้วย ของเอื่อยเพิ่นใส่ไข่มดแดงมากนะคะ ก็ถ้วยก็อยากดำนิดหนึ่ง นี่อู้ย พี่น้องมันหอมน่ะ ไม่อยากจะอธิบายเลย โอ้โห นี่พี่น้องจ้า โอ้โห นี่ไม่ต้องให้มันสุกเยอะนะคะเด้อ นี่ให้ผักหวานซ้ำนี่ก็พอแหละบ่ต้องให้ผักหวาน สุกคักให้ผักเขียวๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือว่าสมบูรณ์แบบแล้ว คลิปนี้เจฟ้าขอบคุณหลายๆกระลับกันนะคะ ที่เขามาชมเจฟ้านะคะเนาะ เดี๋ยวเจฟ้าจะให้เบิ่งคักๆก่อนค่ะ พี่น้องคะเจฟ้าชิมอีกก่อนนะคะ ชิมอีกก่อนนะคะ แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง เมนูนี้ไข่แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน ขอบอกเลยว่า บ่กินบ่ได้แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง นัวคักนัวเนี่ย นี่ พี่น้องเบิ่งคักๆพี่น้อง เบิ่งแน่ ผักหวานเจ๊ฟ้าปลูกเอง มาเด้อจ้า มากินแกงผักหวานกับเจ๊ฟ้านะคะ อันนี้ก็คือแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ คลิปนี้เจ๊ฟ้าขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะ แล้วที่เขามาชม เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะคะเว้าไปเรื่อยๆแห้งม่วนไปเมื่อหนาค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริงกันละกันนะคะ พี่น้องคะจบคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ